สวัสดีครับ วันนี้เราจะพามาดูการสมัคร แอมเวย์ ใน สอง รูปแบบก็คือ หนึ่ง สมัครแบบนักธุรกิจ เก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็ สอง สมัครแบบสมาชิก หนึ่งร้อย บาท มาดูอันว่า สอง อย่างนี้ต่างกันยังไง เก้าร้อย บาทนะครับ หนึ่ง คือได้ส่วนลดเลย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับสินค้าที่ร่วมรายการ อ่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันนะครับ แล้วก็ได้คูปองส่วนลดอีก เก้าร้อย บาทนะครับ เห็นไหมครับว่าแค่สมัครก็คุ้มแล้ว เก้าร้อย บาทอีก สาม เดือนนะครับ ใช้ครั้งละ สามร้อย บาทนะครับ เป็นเวลา สาม เดือน แล้วก็ได้ประกันอุบัติเหตุอีกครอบคลุมก็คือ หนึ่งแสน บาทนะครับ หลังจากนั้นได้ตรวจสุขภาพผิวฟรี แล้วก็ได้ ผ่อนชำระเครื่องกรองอากาศเครื่องกรองน้ำนาน สามสิบหก เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วแต่บัตรนะครับ แล้วก็การสมัครสมาชิกแบบ หนึ่งร้อย บาทได้อะไรบ้าง ได้คูปองส่วนลดเหมือนกันครับ สามร้อย บาทนะ จากอันที่แล้วได้ เก้าร้อย อันนี้ได้ สามร้อย ใช้ครั้งละ หนึ่งร้อย บาท เป็นเวลา สาม เดือนนะครับ ได้ซื้อสินค้าในราคาลด สิบเปอร์เซ็นต์ อันเดิม เก้าร้อย จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งร้อย จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ รวมทั้งได้ผ่อนเครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองอากาศ สามสิบ อ่า สามสิบหก เดือน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ได้ตรวจสุขภาพผิวฟรีเหมือนกันนะครับ เพื่อนๆไปเลือกดูนะครับว่าต้องการแบบไหน